อยากจะรู้ว่า diet เนี่ยต้องทำ diet ไหนดีถึงจะเหมาะกับเรา ข้อแรกเลยค่ะจะต้องเป็น diet ที่เข้าใจง่ายๆ เป็น diet ที่แบบเข้าใจง่ายพอเข้าใจปุ๊บเนี่ยเราพอพอมันง่ายอะค่ะเราจะมีกำลังใจในการทำต่อต้องบอกแบบนี้ก็จะต้องเป็นสิ่งที่หากินง่ายอีกด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ยพอสมมติว่าบอกว่าเออเป็น diet รูปแบบนี้แต่ว่าหากินยากมากๆเลยก็จะรู้สึกแบบแย่ถูกไหมจะรู้สึกว่าแบบหุยจะต้องทำยังไงจะต้องเปลี่ยนแปลงต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นคือมันจะมีแต่คำว่าต้อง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 แล้วมันจะกลายเป็นคำว่าพยายามจนเกินไปและข้อสุดท้ายนั่นก็คือระยะเวลา มือใหม่หลายคนเนี่ยจะมาด้วยโอ้โหอยากจะลดเร็วๆเร็วด่วนที่สุดเร็วที่สุดต้องไวที่สุดอย่างเงี้ยนะคะคือเอ่อโค้ชรู้สึกปวดหัวมากเลยนะคะเมื่อได้ยินคำนี้แต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะโค้ชก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนแล้วก็จริงๆนักเรียนที่ train ส่วนตัวกับบุ้งเนี่ยหลายๆคนนะคะก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนจนในที่สุดเนี่ยเขาก็รู้ว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องใช้เวลาเพราะการลดน้ำหนักเนี่ยอยากจะทำให้เป็นการลดครั้งสุดท้ายในชีวิตคือพอเราทำเป็นวิถีชีวิตอะค่ะทำเป็นนิสัยใหม่ทำไมมันถึงเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตเพราะว่าเราเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนความรู้เปลี่ยนอาหารการกินเปลี่ยนทุกอย่างเลยมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนทีละนิดทีละนิดอะค่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าถ้าเราเริ่มเปลี่ยนใช่ไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่เขาจะชอบพูดกฎของความสำเร็จกันเวลาการเปลี่ยน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าสมมติไม่เปลี่ยนเลยอะคุณก็จะอยู่ในทิศเดิมไปเรื่อยๆแต่ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็จะค่อยๆกราฟมันก็จะค่อยๆพุ่งแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ